หรือว่ามี rack หลังคาข้างบน ก็เขาจะไม่เน้นเรื่องเครื่องยนต์มากมายเท่าไหร่ละนะครับแต่บางคันเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ต้องเปลี่ยนเครื่องนะอายุอานามมันเยอะขนาดนั้นแล้วนะฮะมันก็จะรักษาสภาพมันให้ดูดีมันก็ต้อง มีการจัด fitment มันซะหน่อยนะรถพวกนี้คือผมว่ามันอยู่ที่ความสุขทางใจมาเป็นอันดับแรกนะมันคืองานศิลปะชิ้นหนึ่งนะครับไอ้ส่วนในเรื่องเชิงพาณิชย์นี่คงต้องมาอันดับ2อันดับ3มันจะไปเทียบกับพวกรถ กระบะแต่งซิ่งแต่งโหลดออฟโหลดคงไม่ได้เพราะพวกนั้นยังได้ใช้งานจริงในชีวิตประจำวันนะฮะแต่ถ้ารถแนว วินเทจเรโทรแล้วส่วนใหญ่น่าจะทำมาเก็บ ขับเล่นในวันหยุดสุดสัปดาห์ผ่อนคลายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะ เข้ากันมากกว่าละมั้งประมาณนั้นนะฮะ จะมีอะไรอีกล่ะครับสำหรับรถแนวหายาก จุดเด่นหลักๆมันก็ต้องแปลก มีน้อยใช่ไหมฮะ อายุอานามนี่ต้องไล่ย้อนไปตั้งแต่90ย้อนกลับขึ้นไป80 70 60เลย50คงหายากถ้าระดับ50นี่แต่ละคันคงไม่ต่ำกว่าล้านนะครับระดับ60บางคันยังขึ้นล้านไปเลย แต่ถ้า70ลงมาแล้วยังพอหาได้ครับหลักแสนหลักหมื่นอันนี้แล้วแต่ความนิยมแล้วก็แล้วแต่คลาสของรุ่นแล้วแต่ประเภทของรุ่นด้วยว่ามันเป็นรุ่นหายากไหมเคยมีในเมืองไทยไหมหรือต้องเป็นรถนำเข้านะครับ อย่างคันที่ท่านดูอยู่เนี่ยถ้าดูจากองค์ประกอบเนี่ยท่านก็น่าจะเริ่มพอ ประมาณการได้ว่ามันควรจะเป็นรถแบบไหนเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาดูในฟังก์ชันของรถมันว่าตัวนี้เนี่ย เดิมมันเป็นเครื่องอะไรใช่ไหมครับมีประวัติศาสตร์ยังไงเทคโนโลยีอะไรนะ รถตู้ดังๆก็พวกอะไรนะ Transporter รุ่นแรกนะโฟล์ค T3 เนี่ย